ต่อไป ผมเป็นคนชอบพระเก่าพระสังฆจาย นะองค์นี้ นี่พระสังฆจายก็ประมาณสักร้อยปี เนี่ยร้อยปีร้อยกว่าปี ถ้าพระสังกัจจายอายุเป็นร้อยปี ร้อยกว่าปีที่แล้วมีคนทำพระสังกัจจายได้กี่คนเนี่ยในประเทศนะครับพระเกจิที่ทำวัตถุมงคลเนี่ย สังกัจจายก็เรียกทรัพย์ อุดมมั่งคั่งแขวนแล้วขอไม่ได้แขวนแล้วไม่รวยเอามาคืนได้ เพราะผมมีความมั่นใจว่าพระยุคโบราณ เข้มขัง เลี่ยมเงินก็สองพันแล้วครับเอาสามพันห้าร้อยบาท เห็นไหมพระแท้ตาเปล่าหยิบมันก็แท้ตาเปล่าครับ พระสังกัจจายยุคเก่ามีใครทำบ้างล่ะ ปู่สุขปู่ยิ้มเพราะเงินบางคานได้หมดนะครับ อันนี้นางกวักพันสองร้อยบาทปู่ทิมอันนี้ปู่ทิมชัดเจนอย่างเงี้ยมีเท่าไหร่ผมก็ซื้อหมดอ่ะผมเพราะประวัติ แจกงานปิดทองปีหนึ่งเจ็ด นางกวักปู่ทิมวัดละหารไร่ย้ำนะครับไม่ทันปู่ทิมยังจะเล่นงานให้แพงทันแน่ๆครับแจกงานปิดทองปีหนึ่งเจ็ดพันสองร้อยบาท เบี้ยที่อยู่กับผมไม่ได้ขายก็คือเนี่ย เนี่ยก็เบี้ยหอยโข่งพ่อข้างเหมือนกันดูเนี่ย เบี้ยหอยโข่งพ่อข้างนี่ก็อยู่ผมนาน เนี่ยนี่ก็ไม่ได้ขายฮะเนี่ยไม่ได้ขายผมเลี่ยมไว้อ่ะมินเก็บให้หน่อยอันไหนคือเพราะว่า นะครับเราเห็นพระเยอะๆเราจะเข้าใจครับเรื่องพระแท้พระเก๊ นี่พ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว นี่ครับเหรียญห้าพลัง นะครับที่มีเซียนมวยท่านหนึ่งแขวนแล้วโดนระเบิดไม่เป็นไร เหรียญห้าพลัง กิ่งเมื่อวานแบ่งให้ไหมครับ กิ่งอันไหนอะพี่สาคร กิ่งอะไรครับผม เดี๋ยวผมก็หมดจนได้ ใจเย็นเนาะ นี่เหรียญห้าพลังคืออะไรเนี่ยอันนี้หลวงพ่อกิ่งใช่ไหมฮะ พ่อเฉยอุปชา พ่อวุ้นเป็นอาจารย์พ่อวุ้นท่าเรือผงว่าน้อย วัดธรรมศาลาเป็นอาจารย์ เห็นไหมเนี่ยพ่อกิ่ง นะท่านก็ใส่ นะทำบูชาอาจารย์ท่านไว้มีพ่อเฉยพ่อวุ้นท่าเรือพ่อน้อยวัดศรีสะทอง เนี่ยนะครับผมบอกเลยครับว่าเหรียญเนี้ย ทั้ง เหนียว เสริมบารมีด้วยสิงห์ นะครับค้ำดวง ด้วยพระราหูอันนี้ครบเครื่องครับ เนี่ยยะถาตังยะมะมะตะตังมะมะถาถาเสตังเนี่ยไหมเนี่ยเนี่ยยะ ถาตังยะมะมะตะตังมะมะถาถาเสตังอะไรที่มีราหูต้องกำกับด้วยคาถา เนี่ยสุริยประภาจันทรประภา เห็นไหมณสิบสองโมยี่สิบเอ็ด ทำไมเหรียญนี้ถ้าคนที่ไม่ไม่อ่านอักขระไม่ออกจะไม่รู้เลยครับว่า ถ้าหาราหู ที่ศักดิ์สิทธิ์ใช้ไม่ได้ใช้เหรียญเนี่ย นะเหรียญหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวเนี่ยหลังเนี่ยลงคาถากำกับเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยลงยะถาตังยะมะมะตะตังมะมะถาถาเสตังอันนี้ครบครับกำกับ ใจเย็นครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ราคาทองยังไม่ได้เลยครับ เห็นไหมฮะ ทำไมเหรียญนี้คนโดนระเบิดจึงไม่เป็นไรทำไมเหรียญนี้คนดวงตก นะทำไมเหรียญนี้คนดวงตก แขวนแล้วจึงเรียกทรัพย์กลับดวงได้ โอเคฮะ ได้หมดครับนะ แบบนี้จะเป็นเนื้อวัสุทัศน์ปีสามสิบกว่า อันนี้เป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์ผมสั่งเก็บไว้ นะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อของวัดสุทัศน์นะเนื้อปีสามสิบกว่าอ่ะ ฐานนี้เก็บ แฟนเพจผมอยากได้กิ่งอะไร ไอ้เจ้าโอบอกหยิบผมเป็นคนให้ความสำคัญกับพระกิ่งพระชัยมาก จริงๆอันนี้เพราะแฉ่งบางพัง อันเนี้ย ปีศูนย์กว่าเนี่ยถ้าเนื้อแบบเนี้ยปีศูนย์กว่า จานตูดด้วย เนื้อแบบนี้ปีศูนย์กว่า นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ ที่ผมบอกอะ พระท่านดึงดูดกันมาเนี่ย มีทั้งแบบเนื้อดิน ทาชาติ และ เนื้อโลหะกลับดำ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่า เรื่องพระกิ่งพระชัยผมเก็บไว้เยอะเป็นคนชอบ เนี่ยอย่างเงี้ยชัดเจนนะ นะฤาษีพระอิ่ม อุปคุตพระอิ่ม ผมชอบพระกิ่งพูดยากเอาเก็บอันนี้อะไรลูกถ้าถ้าหายากจริงก็คือแบบนี้ครับ เห็นไหมเนื้อสำริดพายเงินเนี่ย เนี่ยเป็นพายขาวพายเงินอันนี้หายาก นะครับคอมเมนต์อย่าหยุดนะถ้าหยุดผมจะไม่ค่อยสนุก อันนี้เป็นทวา อันนี้เนื้อ พันปี เนี่ยเนื้อพันปีเนื้อสำริดโบราณเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่คือทวา เห็นไหม จะแตกต่างจากยุคปีสองพันห้าร้อย อันนี้วัดปราสาท อ่าอันนี้วัดปราสาท อันนี้เป็นทวาเนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้ แปดร้อยถึงพันปี นะครับ หนองสายจะเป็นองค์นี้แน่ ใช่ไหม อันนี้กิ่งวัดสุทัศน์อยู่แล้วครับสไตล์การสร้างพระกิ่งแบบนี้ แล้วอันนี้เป็นกิ่งวัดสุทัศน์ที่ทันสังฆราชแพรด้วย ครับอ่าวิทวีศักดิ์เจ้าวิราช อันนี้เป็นกิ่งจีน กิ่งนอกนะอันนี้เป็นกิ่งนอกกิ่งจีน เนี่ยเห็นไหมฮะ พระกิ่งแบบนี้มันไม่เจอกันแล้วครับมันหายสาบสูญจากวงการไปนานมากๆเนี่ยเนื้อแบบนี้ครับก็คือเนื้อยุคโบราณแบบนี้ ก็จะเหมือนกับปิดตาพ่อทาเห็นไหม
ขอดูองค์กลม
องค์กลมๆก็นี่ฮะอันนี้เป็นสำริด แบบนี้มีน้อยเต็มสูบนะใส่ขวัญที่เรียกศูนย์ยัง เต็มสูบแล้วปั้น นะฮะ ยันปั้นปั้นมือนะครับปั้นทีละองค์ แล้วพระแบบนี้เห็นไหมหยิบมาเนี่ย มันต่างจากพระเก๊ ราวฟ้ากระดินแต่ทำไมไม่หยิบพระแบบนี้มาให้คนดูกัน เพราะไม่ได้หาง่ายไงครับ ผมจึงต้องหยิบพระแบบนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รู้จัก นะครับเจอเนี่ยจะได้รู้ว่าเนี่ยนะครับ มันคือพระแท้นะ พระหลวงพ่ออิ่ม เป็นพระ ที่เอาจริงๆอ่ะท่านเป็นอาจารย์พ่อโบ้ยนะ พระท่านปั้นหุ่นเทียนทีละองค์สร้างยากกว่าพระพ่อโบ้ยอีก พ่ออิ่มนะ นั่งมรณภาพปางนั่งสมาธิอ่ะ นั่งสมาธิแล้วท่านก็มรณภาพอ่ะ นะครับ หลวงพ่ออิ่ม เหรียญทำไมแพง และทำไม นะเนี่ยพระหล่อของท่านเนี่ย เพราะคนที่จะอธิบายอานุภาพและวิธีการสร้างของท่านเนี่ย ความรู้ไม่ถึงไงครับ แต่ถ้าอธิบาย นะครับอย่างมีข้อมูล ให้คนรับรู้พระพ่ออิ่มต้องแพงมากๆของประเทศไทยและ ก็กำลังจะต้องมีค่านิยมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ ผมบอกเลยนะพระหลวงพ่ออิ่มอ่ะมีคนถามตลอดทำไมพระหลวงพ่ออิ่ม นะครับ จึงไม่แพงมันไม่มีคำตอบครับ เพราะแค่อธิบายว่าพระพ่ออิ่มสร้างยังไง สร้างความชัดเจนให้กับพระพระพ่ออิ่มอ่ะ เหมือนพระพ่อทาเหมือนวัดหนังเลยครับ คือปั้นหุ่นทีละองค์มันดูพิมพ์ไม่ได้ ฉะนั้นพระหลวงพ่ออิ่มเนี่ย หลักเกณฑ์หลักการในการพิจารณาแท้เก๊ คือความเก่า นะคือความเก่านะ นะถ้าเอาเรื่องความเก่าและ การหล่อพระหลวงพ่ออิ่มมาใช้ พระพ่ออิ่มจะชัดเจนและคุณค่าของพระเนื้อสำริด ที่ปั้นหุ่นทีละองค์ต้องเทียบเท่ากับพระวัดหนังหรือพระหลวงพ่อทา ที่ปั้นทีละองค์นะครับ นะแล้วพระพ่ออิ่มอ่ะ เนื้อเหลืองกับเนื้อเนี่ย มันจะ ความ หายากและคุณค่ามันจะต่างกันโดยชัดเจนครับ เห็นไหมฮะ พระปั้นทีละองค์แล้วเป็นเนื้อสำริดอ่ะ มันดูง่ายแต่สมัยสมัยก่อนพูดเสมอนะพระหลวงพ่ออิ่มดูยากง่ายกว่าพระโบยอีก นะฮะอ้าว นะอย่างเงี้ย เจอ เนื้อแบบเนี้ยเนื้อสำริดเห็นไหมฮะ คือจริงๆพระกิ่งแบบเนี้ย เป็นกิ่ง ที่หล่อมาระดับ ห้า ห้าถึงเจ็ดร้อยปีนะครับ พระกิ่งเนื้อแบบเนี้ย เป็นพระกิ่งที่หล่อมาระดับ ห้าถึงเจ็ดร้อยปี ไม่ใช่พระกิ่งที่เพิ่งหล่อกัน นะครับในยุค กรมพระยาปวเรศหรือสังฆราชแพรไม่ใช่นะ เนี่ยเห็นไหมเนื้อเดียวกับเป้งโบราณเนี่ย แบบเนี้ย นะครับ นะ เป็นพระกิ่ง นะ ที่อายุผมต้องบอกว่า ยุคนู่นน่ะ สุโขทัยเชียงแสนล้านช้างนู่นนะครับ ก่อนพระเกจิเยอะ อ่าก่อนพระเกจิเยอะครับ ไม่ได้ขาย หยิบมาให้ข้อมูลเพื่อนๆจะได้เข้าใจ ว่าพระบางอย่างไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นน่ะมันคือของสูงค่าไม่ใช่ศูนย์ค่า เขาคือของเก่าแบบเนี้ย คือเป็นวัตถุโบราณ นะครับระดับขึ้นพิพิธภัณฑ์ได้เขาเป็นของล้ำค่าไม่ใช่ไร้ค่า เพราะคำพูดว่าไม่เคยเห็น ลองพิสูจน์ในกรรมวิธีการผลิตพิสูจน์ยุคเนี่ยอันนี้คือวัตถุโบราณแท้จริงครับ เนี่ยเจ๊เทเนื้อแบบนี้ไม่ได้ครับ ให้เทมาได้เลยครับ ไม่ได้ขายนะอันนี้ มีไว้ให้ดูว่าเออแล้วถ้าเกิดว่าแท้ยังไงคุณเอาไปดูกับเป้งโบราณ เนี่ยครับนะคุณจะเข้าใจ อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมครับถามว่าเวลาผมจะซื้ออะไรเนี่ย เนี่ยอย่างหน้าเนี่ยศิลปะของช่าง เป็นช่างที่แกะพิมพ์วัดสุทัศน์ครับ ไม่เห็นมีอะไรจะเข้าใจยากเลย นะฮะ พ่อเนียมหน้านก ตะกั่วเก่าถึงยุคก็แท้ละครับ อ่ะ อย่างเงี้ยหยิบมาแท้ตาเปล่า บอกไม่รู้ที่ไม่สนครับ เพราะวัดสุทัศน์เนี่ยท่านเทพระกิ่งพิมพ์นั้นน้อยๆอยู่แล้ว นะ ขอให้แท้ให้เก่าใช้ได้หมดครับ ถุงต่อไป อ่ะเอานี้ดีกว่า พระชัย นี่ พอแฉ่งวัดบางพังดีกว่า ทำไมเวลาผมอะพูดอะไรแล้ว เราถึงรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายเพราะมันเป็นความจริงฮะ แต่ถ้าอะไรคือความไม่จริงอะเราจะสงสัยตลอด ฟ้าแลบเมฆขลาล่อแก้วจริงไหม พอแฉ่งบางพัง ดูพระแฉ่งบางพังได้ ก็ดูพระชัยน้ำเต้าตรงน้ำเต้าเอียงได้ครับ นี่เห็นไหมฮะ บางคนเอาไปขายเป็นพ่อยิ้วบางแขม องค์หมื่นกว่าบาทสองหมื่น จริงๆอ่ะพระแบบเนี้ย นะครับควรหลายหลายหมื่นไปนานแล้ว แต่พอพระแบบเนี้ยออกมาสู่วงการน้อยดูหน้าพระ เหมือนพระชัยท่านเจ้ามาไหม ช่างแกะคนเดียวกับพระชัยวัดท่านเจ้ามาไหม เพราะอะไรเพราะเขาเป็นช่างแกะที่แกะ พิมพ์พระในปีสองสี่แปดฝ่าไงฮะ คุณเจเลนเนี่ยหน้าเดียวคล้ายๆกับไพลีพินาศ หน้าคล้ายๆกับท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม พระครูสอนมักกะสัน ก็ช่าง นะครับ ในช่วงนั้นก็เลยแกะพระออกมา ศิลปะ เป็นศิลปะในช่วงนั้น ก็เหมือนภาพวาดโบราณน่ะเห็นไหม คนโบราณหน้าตาอ่อนช้อยมือนิ้วกระดก เด็กสมัยก่อนขี่ม้าก้านกล้วยผมเปียเห็นไหมหน้าตากลมบล็อกลองเด็กสมัยนี้ดีครับเป็นอะไรครับการ์ตูนญี่ปุ่นไว้ผมยาวนะฮะ ก็ประมาณนั้น ผมจะช็อกหรือพี่จะช็อก อันนี้แน่นอนครับ นี่ นางกวัก ถ้าเป็นพ่อเดิมเนี่ยปีเก้าสาม พลาสติก แหมอ่ะอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ เอาแบบว่า อันนี้ตีไปสักสามพัน กิ่งที่ไหน เก่าแน่นอน อ่ะเก่าแน่นอน โอ้โห ลูกอม ที่ไหนเนี่ยเก่ากึกเลย หาบ้านนะฮะเลี่ยมพลาสติกเดิมๆอือหือเดี๋ยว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  เดี๋ยว ปิดประตูเก๊ครับเพราะเงินตรงนี้ ลูกเบาปู่เพิ่มอ้าว ปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว เพราะเงินตรงนี้ เนื้อนี้ปิดประตูเก๊ครับ แล้วศิลปะของโครงหน้าพ่อเงินก็ยังคงเป็นช่างของ ที่แกะพระ ให้หลวงพ่อเงินอยู่ พระองค์นี้อายุพระไม่เกินปีสองสี่แปดศูนย์ครับ ไม่เกินปีสองสี่แปดศูนย์ครับ ปิดประตูเก๊เพราะเก๊เทเนื้อ ต้องต้องนั่ง time machine ย้อนเวลาไปเทครับ โอ้นี่เป็นรูปหล่อพ่อเงินบางคลานจะออกต่างวัดออกที่ไหนหรือลูกศิษย์ออก ก็ก่อนปีสองสี่แปดศูนย์ครับเนื้อนี้ ปิดประตูเก๊ครับอันนี้พระบ้านแท้แน่นอนนะ อะไรอีกล่ะครับเนี่ย ผมไม่ได้ส่องเลยชุดนี้ นะครับบอกตรงๆไม่ได้ส่องเลยพระชุดนี้ โหเกินคุ้มอ่ะ อืม ผงวัดระฆัง เก้าห้า เนื้ออย่างบางขุนพรหม ไม่ใช่เก้าห้าแล้วครับ ก่อนเก้าห้า ใช่เป็นปูนาคฮะ แต่เนื้อนี่ต้องปูนาคแปดสี่เลยครับก่อนเก้าห้าเยอะฮะ เม็ดเขียวเม็ดแดงครบตามตำรา อะไรอีกล่ะครับเนี่ยอืมเรียบร้อยครับองค์สุดท้าย สบายใจไทยแลนด์กันไป ใช่ไหมฮะพระเก่าดูง่ายแท้ทุกองค์ อ่ะ นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเป็นองค์ครูด้วยนะครับ ถ้าเนื้อไม่เป็นแบบนี้ไม่เก่าขนาดนี้ไม่มีทางที่จะถึงสมเด็จวัดระฆังครับ แต่ถ้าเนื้อเป็นแบบนี้มวลสารแบบนี้ยังคงเป็นสายวัดระฆังอยู่ได้ครับ พระอะไรที่ผมเช่าเหรียญสร้างชาติผมเช่าอยู่แล้วคุณจัดมา เนี่ยมียังไงผมก็ต้องเช่านี่พ่อปาน ใครดูหลวงพ่อปานไม่เป็น ให้เอาอันนี้ไปดูครับ ใครดูหลวงพ่อปานไม่เป็น ให้เอาอันนี้ไปดูครับ พ่อปาน ทรงสิงห์ ใครดูผงเดิมพ่อปานไม่เป็น ให้ส่องดูผงของพระพ่อปาน ปีสองสี่เจ็ดสี่วัดดงตาลเนี่ยครับ ใครดูเนื้อพ่อปานไม่เป็นเอาอันนี้ไปดูทรงสิงห์ โอ้โหองค์นี้ครับผงเต็มผงเดิม นะผมเต็มผงเดิม โอ้เนื้อทูโทนด้วยครับ เนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าผงเดิมพ่อปานเป็นยังไงเอานี้ไปดู อือหือ ไม่มีแล้วครับตอนนี้ ก็พระหลวงพ่อปานน่ะลงหนังสือพิมพ์คมชัดลึก นะครับมีในรายการงานประกวด นะครับมีในรายการงานประกวด ทุกที่หมดละ ท่องบอกนะฮะ คือตั้งแต่ผม รู้ประวัติพระหลวงพ่อปานพ่อปานนั่งแจกเองด้วยนะครับที่งานฉลองโบสถ์วัดดงตาลปีสองสี่เจ็ดสี่ที่เหลือบรรจุในท้องพระประธาน เนี่ยอันนี้สวยด้วย เห็นไหมดินกองเม็ดกรวดละเอียดเท่ากันหมดผงเต็มผงเดิม แหมพระหลวงพ่อปาน ก็ผมบอกว่าถ้าเอาพระพ่อปานมาวางเรียงกันน่ะเสือเม่นไก่ปลานกอ่ะเสือสิงห์อ่ะคุณแขวนอะไร นะ ผมจะเล่าให้ฟังครับบางคนถามเพราะเรากลัวไงครับ ประเด็นคือพระหลวงพ่อปานน่ะวัดบางนมโคเนี่ยองค์ละเจ็ดแปดแสนสามสี่แสนห้าแสนล้าน เราเลยมีความรู้สึกกลัวว่าเฮ้ย อันเนี้ย ทำไมไม่แพง เมื่อไม่ได้แพงจะใช่เพราะปานเหรอ อันนี้คือความกลัวของคนที่ไม่รู้ครับ แต่คนที่รู้อ่ะอย่างผมเนี่ย หาประวัติทุกมิติชัดเจนเป๊ะอ่ะเอาหนังสือมาหน่อยแอดมิน เมื่อเรารู้ข้อมูลชัดเจนเนี่ย ผมบอกเลยผมไม่มีความกระสันที่จะนะ อยากหาพ่อปานองค์สามสี่แสนหกเจ็ดแสนแขวนคอเลยเพราะเนี่ยประวัติชัดเจนตรงที่มีวาระการสร้างชัดเจน ประเด็นคือเรากลัวไปเอง ความกลัวเกิดจากคนไม่รู้ แต่ถ้าคนที่รู้ นะเขาถือว่า โชคดีต้องรีบเก็บ แล้วตอนนี้ ถ้าประวัติไม่ชัดเจนเขาจะกล้าเอาลงหนังสือพิมพ์คมชัดลึกถึงสองครั้งเหรอครับ เขาจะกล้ามีรายการงานประกวดเหรอครับ ถูกไม่ซื้อระแวง พอตอนแพงเป็นแสนจึงมาบอกห้าหกหมื่นซื้อได้ อย่าให้เกิดแบบนั้นกับแฟนเพจสันขวานของผมครับ แฟนเพจผมรู้ก่อน ต้องนะได้โอกาสก่อน นะครับ มีหนังสือไหมลูก อ่ะ โอเคถ้างั้นก็แหม่ นึกว่าหนังสือใกล้ๆจะหยิบให้ดู อ่ะวันนี้ก็ อ่ะเห็นอยู่ในถาดพอดีใครอยากรวยกดเก้ามา นี่เหรียญพญาไก่กุก ปูหลิว นี่ เหรียญพญาไก่กุกหลวงปู่หลิวอ้าวใครอยากรวยมา อันนี้ อ้าวใครอยากรวยมานี้ นะครับ กี่เหรียญนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเหรียญ เหรียญละแปดร้อยบาท ทันหลวงปู่หลิว ยุคต้นด้วยปีสามสาม นี่เหรียญโภคทรัพย์ไก่กุกนะ พระหลวงพ่อปานอยุธยาไม่เล่นเล่นครับเพราะกรรมการอยุธยาเป็นคนตัดสิน นะพระหลวงพ่อปานชุดนี้ ให้ด้วย ในงานประกวดราชบุรีผมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพระเนี่ยอยู่ลพบุรี ไม่ได้ตก ไปถึงอยุธยา นะครับแต่เมื่อพระเหล่านี้ นะครับกลับไปอยู่ในมือคนอยุธยาคนที่เล่นพ่อปานเป็นเขาก็จะดูผงดูดินจบชัดเจน อ่ะโอเคมีแค่สิบเอ็ดเหรียญแปดร้อยบาทปูหลิว ให้เอาไปใช้ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กัน